สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มีพระนามเดิมว่าสิน เดิมรับราชการในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเอกทัตและมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเป็นพระยาตากปกครองเมืองตาก พระองค์เป็นนักรบที่เข้มแข็งรับราชโองการจากพระเจ้าเอกทัตให้นำกำลังพลตีฝ่าออกจากกรุงศรีที่ถูกพม่าปิดล้อม ไปรวบรวมกำลังพลแถวหัวเมืองชายทะเลตะวันออกเพื่อมาช่วยกันสู้รบขับไล่ข้าศึกจากพระนคร แต่ทุกอย่างไม่ทันการอยุธยาถึงคราวแตกเสียก่อนหลังการล่มสลายของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา แม่ทัพพม่าได้รับคำสั่งจากพระเจ้ามังระให้รีบยกทัพกลับไปรับศึกกับราชสำนักต้าชิงของจีน โดยไม่มีเวลาปราบปรามชุมนุมอิสระ หรือก๊กต่างๆในแถบนี้ มีเพียงแต่งตั้งสุกี้พระนายกอง ชาวมอญในอยุธยาที่สวามิภักดิ์ต่อพม่า เป็นผู้รักษากรุงและรวบรวมผู้คนที่ตกค้าง รวมไว้ที่ค่ายโพสามต้น นั่นเป็นช่องว่างให้พระยาตากที่ขณะนั้นเป็นหนึ่งในเจ้าชุมนุมแถบหัวเมืองทางชายทะเลตะวันออก และเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในบรรดากองทัพของก๊กต่างๆ นำกองทัพเข้าโจมตีกองทัพพม่าที่ตั้งค่ายรักษาเมืองจนแตกพ่าย ใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดเดือน พระองค์ก็กอบกู้เอกราชได้สำเร็จ กรุงศรีอยุธยาได้รับการปลดแอกเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระยาตากเห็นว่าอยุธยาถูกพม่าเผาเสียหายหนัก ยากที่จะฟื้นฟูจึงได้ย้ายลงมาสร้างราชธานีของคนไทยขึ้นใหม่ที่กรุงธนบุรี และปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงพระนามว่าพระบรมราชาธิราชที่สี่ เมื่อพระเจ้ามังระทราบว่ามีคนไทยตั้งตนเป็นใหญ่อีกครั้ง จึงได้มีพระราชโองการให้เจ้าเมืองทวายยกทัพมาปราบปราม แต่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ได้นำกองทัพออกมาตีพม่าจนแตกพ่าย ทำให้พระราชอำนาจทางการเมืองในภาคกลางยิ่งเข้มแข็งยิ่งขึ้น ก่อนจะปลด